หนึ่ง
ครับ สวัสดีครับผมสิบเอกอนุมาตสุภาพวิมลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED เบื้องต้นครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะต้องใช้ในการเปลี่ยนเบื้องต้นนะครับหนึ่งสำหรับช่างไฟนะครับ ก็จะเป็นมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีรูปแบบฟังก์ชัน กระแสตรงกระแสสลับ วัดโอห์มวัดโวลต์วัดกระแสครับเบื้องต้นอันนี้จะเป็นความลึกของไฟฟ้าครับ เทปพันสายไฟ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เบื้องต้นตามที่เราจะต้องมีครับ ก็คือเป็นไขควงเช็คไฟนะครับเป็นอุปกรณ์ก็จะมีคีม ปากจิ้งจกคีมครับคีมตัดสายไขควง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะต้องการเช็คก็คือสวิตช์หรือสะพานไฟนั่นเองครับครับผม อันนี้จะเป็นรูปแบบหลอดเก่าที่เราใช้ในการเบื้องที่เป็นยุคเก่านะครับ จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ซึ่งปัจจุบันนั้น ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ยกเลิกการผลิตไปแล้วครับ ก็จะเป็นหลอดรูปแบบใหม่ ซึ่งจะใช้เป็นรูปแบบหลอด LED ชนิด T8 นะครับ ที่กระแสอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ ค่าความสว่างอยู่ที่ 20,000 ลูเมนครับพร้อมเลยครับ ก่อนอื่นนะครับพี่ๆน้องๆที่จะทำการเปลี่ยน เราต้องมีการเช็คกระแสไฟครับ เบื้องต้นก่อนจะทำการเปลี่ยนซึ่งเป็นอันตรายมากครับ ถ้ายังมีกระแสจะทำให้โดนไฟดูดได้ครับ เราจะต้องมาเช็คมิเตอร์ก่อนเข้านะครับ ว่ามีกระแสไหมก่อนที่จะทำการนะครับเราเช็คค่านะครับอย่างนี้กระแสที่เบรกเกอร์ที่หัวเบรกเกอร์นะครับ จะขึ้นที่220ถึง240 โวลต์ตามนี้นะครับ อันนี้เราสะพานไฟเราปิดอยู่ เราก็เช็คค่าต่อเนื่องก่อนครับอันนี้ไม่มีกระแสไฟครับเราสามารถทำการได้นะครับทีนี้เราจะมารื้อโคมเก่าออกนะครับ เพื่อจะเป็นแปลงวงจรเป็นตัวใหม่ ให้ทำการถอดหลอดออกก่อนครับสำหรับหลอดชุดเดิมนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหลอดแก้วขั้วเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งลักษณะเปราะบางแตกอันตรายครับ ตกนี้แตกได้ครับทีนี้เราจะใช้ไขควงครับโคมจะมีไขควงสกรูอยู่2ที่นะครับให้เราทำการถอดเมื่อถอดแล้วเราจะถอดฝา ดูนะครับ โคมรูปแบบเก่า จะมี ที่เรียกว่าบัลลาด ซึ่งในตัวใหม่เราจะไม่ได้ใช้ในจุดนี้เราจะทำการตัดออกในเบื้องต้นผมได้การทำการแกะออกครับเพื่อไม่การเสียเวลาแล้วก็สตาร์เตอร์จะไม่ได้ใช้งานครับ อันนี้ตอนนี้ถ่ายให้ดูก็คือเพื่อที่ ถ้าเราจะไปเปลี่ยนวงจรเราจะทำการเอาออกในการใส่หลอด LED ครับ เราจะตัดออก หลังจากนั้นเรามาเช็คที่ขั้วครับ ที่ขั้ว เราจะต้องทำการรวบสายแต่ละข้างออกของไฟออก โดย จะให้สายต่อละขั้วจะเหลืออยู่เพียงเส้นเดียวเท่านั้นครับก็จะทำการออกสองขั้วดังนี้ ครับผม ง่ายๆครับพี่ๆน้องๆครับก็จะเป็นไฟแต่ละขั้วแต่ละข้างเพียงเท่านี้เองครับ ในการตัดสายหรือแปลงวงจรทั้งหมด ก็จะได้เพียง2เส้น2ข้างเพียงเท่านี้ ครับแล้วหลังจากนั้น เราก็จะทำการต่อดู โดยใช้ terminal เข้าสายนะครับเพื่อเป็นความรวดเร็ว มีซื้อขายตามท้องตลาดได้ครับ สายแต่ละขั้วก็จะเข้า ชนิดคนละเส้นกัน จะเป็นสายลายแล้วก็ neutral ครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาทำการต่อเข้าวงจรเบื้องต้นผมจะขอทำการต่อโดยแบบตรง ให้ดูก่อน นะครับ ก็คือ ข้างหนึ่งก็จะต่อเข้าอีกเส้นหนึ่ง จะเป็นเส้นลายหรือ neutral ก็ได้นะครับ อีกเส้นหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเส้นลาย เราก็จะต่อเข้าไปอีกขั้วหนึ่ง ข้อสำคัญครับห้ามให้สองสายนี้แตะโดนกันโดยเด็ดขาดครับจะทำให้สายไฟช็อตได้ครับ หลังจากนั้นเราทำการ เอาหลอด LED ครับที่เราทำการจะทำการแปลงใหม่นี้มาใส่ได้เลยครับ โดยใส่ไปที่ขั้วหลอด ใส่จะมีรูใส่พอดีขนาดมาตรฐานนะครับ เมื่อเรานั้นแล้วเราให้ตรวจสอบ ว่าสาย แน่นดีหรือไม่ อยู่ในสภาพดีไหม ครับ หลังจากนั้น เราก็ มาเช็ค แหล่งผ่านไฟอีกรอบ เมื่อมีกระแสไฟแล้วเราจะทำการเปิดสะพานไฟหรือเปิดเบรกเกอร์นั่นเองครับ เพื่อการ test ระบบ นี่ครับ ง่ายไหมครับพี่ๆน้องๆครับ ครับในการเปลี่ยนจาก หลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED ครับ อันนี้คือในการต่อเบื้องต้นในการต่อ ที่สำคัญนะครับให้พี่ๆน้องๆพึงควรระวังและจำอย่าง เป็นข้อเด็ดขาดเลยครับห้ามทำการต่อโดยที่มีกระแสไฟเด็ดขาดครับเพราะจะทำให้ไฟดูดเราสามารถเสียชีวิตได้ครับ ก่อนที่เราทำการเปลี่ยนเราต้องควร ปิดเบรกเกอร์ทุกครั้ง หลังจากนี้ผมขอเพิ่มเติมในการต่อแบบในการใช้สะพานไฟเราซึ่งบ้านเราจะมีทุกบ้านทุกหลังครับในการใช้สวิตช์ไฟ โดยเบื้องต้น ผมจะขอถอดวงจรก่อนครับ เมื่อพี่ๆน้องๆครับซื้อเมื่อแปลงหลอดได้ดังนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เราจะต้องผ่านสวิตช์ซึ่งสะพานไฟหลักการของสะพานไฟสวิตช์ จะต้องผ่านโดยการใช้ สายไฟเท่านั้นนะครับเราจะไม่ตัดสายดินหรือสายนิวตัน ซึ่งจะทำให้โคมไฟนั้นมีไฟตลอดทำให้เรา เวลามาเปลี่ยนแปลงโคมทำให้ไฟดูดเราได้ครับ ทีนี้หลักการก็คือ สมบัติของการไฟฟ้าก็คือสายสีฟ้าจะเป็นสายนิวตัน สายที่มีไฟคือสายลายจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับเบื้องต้นผมจะทำการต่อ โดยการ จากแหล่งจ่ายไฟครับมาเข้าที่ ด้านล่างของสวิตช์ นี่ผมจะต่อเข้าไปนะครับ ผมจะต่อ สวิตช์ไฟบ้านเราก็จะรูปแบบอย่างนี้นะครับ พอหลังจากนั้นพอต่อจากสะพานไฟ สายของขั้วใดขั้วหนึ่งครับ เราจะมาเข้าสะพานไฟนะครับ มาต่อเข้าที่หัวของสวิตช์ ครับ ทีนี้ไฟมาปุ๊บก็จะมาเจาะที่ สวิตช์แล้ว แล้วก็จะมาเข้าที่ขั้วหลอดอีกขั้วหนึ่งส่วนอีกขั้วหนึ่งที่จะเป็นก็คือเป็นสายดินหรือสายนิวตัน ที่จะต้องผ่านกลับไปที่แหล่งจ่ายไฟนั่นเองครับเพื่อให้ครบวงจร เราก็จะนำสายนี้มาต่อกัน ครับ รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาลองเทสระบบดูครับโดยการผ่านสวิตช์เราก็จะต่อหลอดเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี้ตรวจสอบดูครับแหล่งจ่ายไฟมาเข้าที่สวิตช์ออกจากสวิตช์ถึงจะมาเข้าเดินไฟมาที่หลอดแล้วกลับที่สายนิวตัน เราก็มาเช็คที่แหล่งจ่ายนี่ off เราก็จะจ่ายแหล่งจ่ายครับ ปั๊บ เห็นว่ายังไม่ติดนะครับเพราะว่าเรามีการสร้างสะพานไฟหรือสวิตช์นั่นเองครับเราจะต้องมีการเปิดสวิตช์ก่อนนะครับถึงจะติดทีนี้เราก็จะทำการสับสวิตช์ ครับเห็นไหมครับว่าการใช้สวิตช์เหมือนที่เราเปิดปิดบ้านทุกวันไหมครับ ครับผม ครับง่ายๆแค่นี้ครับพี่ๆน้องๆครับ ถ้าเอาหลักปฏิบัตินี้เราสามารถมาทำเองที่บ้าน หรือที่ทำงานได้นะครับ ถ้ามีความรู้เบื้องต้น แต่ที่สำคัญครับข้อเน้นย้ำเราจะต้อง ทำการปฏิบัติทุกครั้ง เราต้องมีการเช็คตรวจสอบไฟก่อน ต้องมีการดับไฟ ดับสวิตช์ทุกครั้งแหล่งจากแหล่งจ่ายเพื่อจะทำงานได้ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์ อย่างถ้าพี่ๆน้องๆไม่มีอย่างเบื้องต้นก็คือต้องมีไขควงเช็คไฟ เป็นอันดับแรกในการเช็คแหล่งจ่ายครับ ซึ่งไฟก็จะโชว์ลักษณะนี้ก็คือแสดงว่ามีไฟครับ สายไฟที่ไม่มีก็จะไม่ขึ้นไฟโชว์ครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ครับผม วันนี้ผมสิบเอกอนุมาตสุภาพวิมล ขอจบการบรรยายในการสอนเรื่องเกี่ยวกับ การแปลงหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด LED ครับ ขอบคุณครับ